สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน โกมินทร์ ตัวจิ๋วในวันวานโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กๆเลยทีเดียวครับสำหรับอรรถพันธ์ พูลสวัสดิ์วัย 28 ปี ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวเป็นนักแสดงอยู่ในสังกัด GMM มีผลงานการแสดงออกมาให้แฟนๆได้ติดตามมากมายเลยทีเดียว และนอกจากการแสดงแล้วเจ้าตัวยังมีผลงานทั้งโฆษณาพรีเซนเตอร์ถ่ายแบบและอื่นๆ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงที่ฮอตและกำลังมาแรงมากจริงๆ มีแฟนคลับติดตามทั้งไทยและต่างประเทศ สมัยเด็กที่ว่าฮอตมากปัจจุบันก็ปังไม่ไหวแล้วล่ะครับทุกคน ซึ่งหนุ่มคนนี้เข้าวงการครั้งแรกจากเวทีประกวดถ่ายแบบ The Boy Model ต่อมาได้เข้าทดสอบบทที่โรงถ่ายละครลาดหลุมแก้วของบริษัทดาราวิดีโอจำกัด โดยแสดงเป็นตัวประกอบในละครเรื่องเบญจาคีตาความรัก ไฟในวายุและฟ้าใหม่ และต่อมาในละครเรื่องโกมินทร์ เขารับบทเป็นโกมินทร์พระเอกของเรื่องในวัยเด็ก ละครหลังข่าวเรื่องแรกที่เขามีบทบาทนำได้แก่ภูตพิศวาสจากนั้นเจ้าตัวก็มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันแบบยาวๆเลยทีเดียว กลายเป็นขวัญใจสาวน้อยสาวใหญ่ไปทั่วโลกและหลายคนต่างพากันรักหนุ่มกันหนักมากล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของหนุ่มกันก็ได้สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อเจ้าตัวได้ cover เป็นเจ้าชายโกมินทร์อีกครั้งในเวอร์ชั่นที่โตขึ้นกว่าเดิม พร้อมระบุแคปชั่นว่า 17 years later grown up โกมินทร์ #BZMakeUp Halloween 2021 #ผู้ผับรับ Halloween #bb_headquarter ทำเอาแฟนๆกรี๊ดกราดกันหนักมากกับลุคนี้ของหนุ่มกัน 17 ปีที่ผ่านไปไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายเลยจริงๆ โตขึ้นมาคือหล่อเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยครับ แถมยังโด่งดังมากอีกด้วย แฟนๆที่ติดตามมาตั้งแต่เด็กๆ คงจะปลื้มใจกันหนักมากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ